Hello
สวัสดีครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่ สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หรือ
อ่
อ่
สวนอบจเชียงใหม่นั่น
า
า
เอง
เอาเรื่อง
และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจใจกลางเมืองเชียงใหม่ ลองออกมาสูดอากาศดีๆได้นะครับ รับแสงยามเช้า บรรยากาศอบอุ่น ลอดผ่านต้นไม้ใหญ่ ฟังเสียงนกร้องเบาๆ จะเดินเล่น หรือจะวิ่งเบาๆ แวะพักนั่งจิบกาแฟสักแก้ว ก็จะมีความสุขในยามเช้าได้เลยครับ อากาศเป็นไง
อากาศดีมากวันนี้
ดีสุดๆ เช้าเช้า
นี่ขนาดหกโมงแล้วเนี่ยสว่างยังไม่สว่างเลย
อืม
นี่เป็นก็เป็นช่วงอะไรนะปลายฝนต้นหนาวของภาคเหนือใช่ไหมนี่ก็จะเริ่มหน้าหนาวเขาละถ้าทีมทำอะไรอ่ะ
อืม เนี่ย
ยืดเหยียด
เหยียดยังไงอ่ะ
อ่า
นี่คือการยืด
เออแล้วไหนเหยียดอ่ะ
ส่วนกันแหม
เฮ้ย
หิวอ่ะ เหมือนมะขามเลย
ทำไมล่ะ
เฮ้ย
เข้ม
เฮ้ย
เปรี้ยว
เออ
อะไรนะครับ
ด้านหลังของเรานี้สวยมากเลย เป็นวิวดอยสุเทพนะครับ
เอาเรื่อง
อ่า วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาไปเที่ยวเที่ยวแถวดอยสุเทพด้วย
ตอนสุเทพ
จะไปที่ไหนก็ติดตามชมไว้ก่อนนะ
เฮ้เอาเรื่อง
เย้
ชีบอยไปทำอะไรดอยสุเทพอ่ะ
ไปไหว้พระ
อ๋อ
ใช่ไหม
นะครับ
เลิศ
ผมสงสัยนานแล้วคนนั้นก็คือใคร
ของเราเอง
ผู้จัดการผู้จัดการอะไร
ถ้าเกิด
อืม
ผู้จัดการอะไรผู้จัดการปู
ใช่ผู้จัดการปู่ถ้าเกิดใครสนใจติดต่องานพวกเราก็ติดต่อผ่านสารวัตรได้
เออ อ๋อเขาที่เดินตามเรามาเมื่อ
เออ
เป็นผู้จัดการนะ
เช้านะ
ผู้จัดการส่วนตัว
มาถึงแต่กี่โมงครับเนี่ย
มาถึงตั้งแต่ตีห้าสี่สิบ
เออผู้จัดการมารอรับแล้วนะ
อืม
เออ ผู้จัดการมาเราตั้งแต่ตีสี่ครึ่งอ่ะ
เอาเรื่อง
ตอนนี้นะคะเราก็ยืนกันที่แล้วแล้วก็มีคนตามหลังเรามาค่ะคนหนึ่งค่ะเราไม่รู้เป็นมิจฉาชีพหรือว่าอะไรกันนะคะตามเรามาตั้งแต่ต้นเลยค่ะตอนนี้เรากลัวมากเลยทุกคน stalker นะคะตอนนี้เรามี
ใช่อ่ะ
stalker
นี่ขนาดเรามาสามคนนั่นแหละ
เราต้องไปวอร์มร่างกายกันก่อน
ท่าทางแปลกๆเนาะ
อืม
คนข้างหลังน่ากลัวมากเอาไงเราวิ่งไหม
วิ่ง
วิ่งไม่
ชวนเราวิ่งหนี
หนีครับ
ได้
ดีกว่าไป
เกิดอะไรขึ้นคะถามว่าเกิดอะไรขึ้นพออย่าเอาลงนะฉายามคายฮะ
และถ้าเกิดใครสนใจที่จะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็จะมีเทศกาลปลายฝนต้นหนาวนะครับ แล้วก็ Music Journey
ใช่ ถูกต้องแล้วก็จะมี
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เดี๋ยวจะมีอันนั้นด้วยกินเจ
อ่าที่ไหน
กินเจเชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงใหม่กินเจที่ไหน ใครรู้ บอกด้วย
เพราะว่าจะมี
นี่จะเป็นอะไรอะตรงนั้นน่ะ
ลานดนตรี
เอาเรื่อง
เออ
แล้วก็ตรงนู่น ที่มีบูธขายของอ่ะ Music Journey
ตรงไหนนั่นน่ะ
เทศกาลดนตรี
อืม
ใช
เดี๋ยว่จะมีคนนี้มานะแบ็คพิง
จริงเหรอ
ไม่มา
ไม่มาลิซ่าไม่มา
ไม่มา
ใครมา
ทไว้ไม่มา
แต่เจอ
เทเลสวิฟ
อาจจะเป็นนนทนนท์อ่
อ่า
อืม
า
อาจจะเป็นเทเลสวิฟไม่มาไอดี
เออมี
ไททศมิตรหรือเปล่า
มีคนถามว่าสารวัตรปู่มาไหม
มา
มา
อ๋อ
ผู้จัดการของเราเอง
อ๋อ
มาร้องเพลงนะ
โอเคเอาเรื่อง
ตอนนี้สนับสนุนโดย เอ นะ เน็ต ห้า จี เอส
โอเคความเร็วอยู่ที่ โอ้
สวัสดีขอบคุณเราขอบคุณเน็ต เอ ห้า จี ที่ทำให้ปอยได้มีวันที่ดีในวันนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเช็คอินเทอร์เน็ตกันอีกทีในวันที่ Music Journey ว่าคนอยู่กันเป็นล้าน และจะมี Wi-Fi หรือไม่
ว่าเน็ตจะเหลือหนึ่งเมกจริงไหม
ใช่
คุณทัพทีมเห็นแล้วอยากกินชานมไข่มุกเลย อยากกินชานมไข่มุกเลยอ่ะ เรามาชนกันหน่อย
เฮ้ยเอาไปทำไมทำไมดิ
เรามาชนกันหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เราทุยน้ำลายใส่นะเอาแบบเอาปากกา
ไอ้
อุ้ย
คุยกับแม่เลย
นักเรียนเป็นหวัดเหรอลูกทำไมไม่ใส่แมส ไอ้อย่าเถียง
โอ้ยทำไม่ได้ละ
มาชนกันหน่อยค่ะ หล่อนเป็นหวัดนะหล่อนไม่ใส่แมสเลย
เพราะว่าหล่อนตากน้ำค้างทั้งคืน เฮ้ยแม่ น้องช่วย
อ้วนนะเธอน่ะ
กินเยอะ
โอ้โหมันหิวมากเลยนะเนี่ย
อาชิเตโรโยค่ะ
อืม เอาเรื่องมาเจ้
อยู่ข้างหลังอะครับ แล้วสรุปหมด ไม่ขอหนึ่งได้ไหม ไม่ขออันหนึ่ง
อ้อยติดคอไปกินน้ำก่อน
ตัวนี้ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
เออมันเลี้ยงง่ายเนาะแบบใส่กรงแค่นี้ก็ออกไม่ได้แล้ว
ให้ชิมคนละนิด
เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อยค่ะทุกคน ไหนเกียว
อันนี้อันนี้
เกียวไม่มีเสียงเลยอ่ะ
เลิศว่ะ
กินโชว์กล้องหน่อย
นี่นะครับโอ้โห
บ๊ายบายบ๊ายบาย
มันบินผ่านไปแล้ว เอาเริ่มโอเคครับ
แล้วก็นี่ไฮไลท์ของสวนอบจ หงขาว
อ่า
ตรงนู้นหงดำ
ในหงส์ดำเดี๋ยวขอซูมแป๊บนะ อ่า
มาหงดำ ส่วนหงแดงเพิ่งโดนคาบ้านไป ตุยเลย
ล้อกันเล่นปะเนี่ย
ต่อไป สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่ง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เห็นไหมเป๊ะ
เราเหลือแค่ mage กับ fighter ตอนเนี้ยเพราะเรามีแทงค์แล้วนะทุกคน
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยได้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 
อันนี้เรามีแทงค์แล้ว
มีแทงตั้งสองตัวว่ะ
แทงค์สองตัว
นี่ในครบตี้เลยนะเนี่ย
มีคนแบกละ
เออ
เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง
ปอยมัน แย่งกับฉันอีกละ
อะไร
ปอยมันจะเล่นเมจ
อ๋อ
เลย นี่นะเราจะให้ดูข้างหลังเรา ว้าว
ผิดออแกนผิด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 ถ้าจะให้ดูข้างหลังต้องดูแบบนี้
ฮะ
ถ้าจะให้ดูข้างหลังต้องแบบนี้
ไหน เหรอ และที่นี่สวนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยากให้ใครหลายๆคนได้ออกมารับวันใหม่ที่นี่ด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นดูพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าช่วยฮีลใจหลายๆคนได้เลยอย่าลืมออกมารับวันใหม่กันนะครับ
และที่นี่ก็เป็นสวนอบจเชียงใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจมาเที่ยวมาวิ่ง ก็มาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ตอนเย็นก็จะมีการอ่าพาสุนัขมาเลี้ยง
อ่า
มาเดิน
มาเดิน
อืม
พานกมาปล่อยบินเล่นแล้วก็บินเรียกกลับมา
โอ้โห
ก็ได้
ผมยังติดใจวิวที่นี่เลยว่ะ
จริงเหรอ ใช่ คือผมไม่เชื่อ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามรับชมกันได้นะครับ และวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
อ่าครับสรุปัพี่บอยเป็นตำรวจไหมครับ
บ
ไม่เป็นตำรวจใครบอกเป็นตำรวจบ้า
อ่า โอเคครับ
บ๊ายบาย
ไม่ไม่อุ้ย